เราไปเก็บเดื่อนะนี่มะเดื่อดูของยายหนูยายหนูอยากกินเมี่ยง แต่เขาจะมาซิมเบิงมีหนอนบ่นี่เนี่ยบ่โฟกัสนี่เห็นปะกรอบ จืด ฝาด เหมาะกับการกินเมี่ยงมาก กลืนลำบากมากเพราะมันฝาด
เอาหมอใส่หน่อไม้มาต้มบักขุนนี่สิฝานซะก่อน
ฝาด <laughs> อืมฝาดสุดๆ พวงมันสวยอ่ะเดี๋ยว
กินรับไปออกเป็นบ่
อืมไม่กล้าหมดเลย เอาดูอันเล็กๆ
เอาหน่อไม้ใส่หม้อมาคุย
จ้า ตั้งไฟติดเลยติยายฝาด กินไม่ได้ จบการรีวิว
บ่คลิป